นิตยสารยี่ปั๊วงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเด่น หนึ่ง สาม แปด ห้า เน้นหนึ่งกับสาม เลขชุดสามตัว ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สาม แปด สอง แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ แปด สอง เลขชุดสองตัว หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปด สาม เก้า แปด สี่ แปด สอง แปด ห้า แปด ศูนย์ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน เลขเด่นและเลขชุดสองตัว สามศูนย์ เข้าสองตัวล่าง เลขเด่นแปด เข้าหลักร้อยบน เลขร้อยมาลัย งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเด่น เจ็ด แปด ห้า สี่ เลขชุดสองตัว เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด สอง เจ็ด แปด แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด สอง แปด แปด เลขชุดสามตัว ศูนย์ เจ็ด สอง หก เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สี่ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน เลขเด่น สาม เข้าหลักสิบล่าง ขุนพันนำโชค งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขเด่น ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง เลขชุดสองตัว สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เลขชุดสามตัว ห้า สอง สี่ ห้า สอง เจ็ด ห้า สอง แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง เก้า